สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเนาะค่ะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน มื้อนี้นะคะลำไยก็พามาย่างตลาดนัดอีกแล้วค่ะทุกคนนะคะ ตลาดนัดบ้านหนองตีนเผือกค่ะ เพิ่นสิมีทุกวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆแถวบ้านนี่แหละค่ะ ก็เลยพากันมาย่างนะคะ หาเลาะซื้อของนะคะ อ้ายชายพอมาเลาะแล้วเห็นผลไม้ค่ะทุกคน บักมังคุดนะคะเนาะ เพิ่นมักกินมังคุดค่ะ ก็เลยซื้อมังคุดนะคะทุกคน มังคุดก็งามๆค่ะ มื้อนี้ค่ะนี่ กำลังพอดีเลยเนาะค่ะเนาะ ก็เลยว่าสิเอาจัก 2 โลค่ะทุกคน หน่วยงามๆเลยค่ะทุกคน นะคะ ส่วนมากนะคะ แถวเนี่ย ในชุมชนแถวนี้เนาะค่ะเนาะ ในหมู่บ้านนะคะ เพิ่นสิมักมาย่างตลาดนัดกันเด้อค่ะทุกคน ตลาดนัดแบบว่า แต่ละครอบครัวเพิ่นก็สิ ยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิมาย่างเต็มเลยค่ะ แต่ละอันมื้อนะคะ เพิ่นก็สิมีตลาดนัดบ้านนั่นบ้านนี้นะคะ เฮาก็มาในละแวกใกล้เคียงนี่แหละค่ะทุกคน เฮาก็มาเลยว่ามื้อนี้สมมุติว่าวันอาทิตย์เป็นบ้านหนองตีนเผือกจั่งซี้นะคะ เฮาก็มานะคะนะ หรือว่าถ้าเป็นวันพฤหัสนะคะ ก็จะเป็นแถวบ้านลำไยค่ะ แต่ว่าแถวบ้านลำไยน่ะ ตลาดนัดเพิ่นบ่ได้ใหญ่นะคะเนาะ เป็นตลาดนัดน้อยๆค่ะทุกคน ตลาดนัดในชุมชนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จะมีของมาขายหลากหลายนะคะ ก็คือจั่งตลาดนัดทั่วไปล่ะค่ะทุกคนนะคะ อ้ายชายก็ได้แล้วค่ะทุกคน <laughs> บักมังคุดนะคะ 2 โล อันนี้เพิ่นขายโลละ 50 บาทเนาะค่ะเนาะ ผลไม้ก็มีหลากหลายค่ะทุกคนช่วงนี้ มีหมากมังคุด แล้วก็เงาะนะคะเนาะ เงาะกำลังสิออกนะคะ เงาะ แต่ว่าเงาะอยู่นาก็มีอยู่ค่ะ มีพอได้กินอยู่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวถ้าเพิ่นสุก เดี๋ยวลำไยสิพาไปเก็บค่ะทุกคน นี่ค่ะ ไปย่างเลาะไปเรื่อยๆค่ะทุกคน โอ้ ขาหมูตุ๋น <laughs> แล้วพามาย่างเลาะนะคะทุกคน บรรยากาศวิถีอีสานบ้านเฮานะคะ พุ้นน่ะมีฮอดติบข้าวขายเด้อค่ะทุกคน หน่วยงามเนาะค่ะเนาะ ติบข้าวหวด นะคะ นะคะ คนก็มาย่างเรื่อยๆนะคะ บักแตง โอ้ บักแตงงามๆค่ะทุกคน นะคะ นี่ค่ะเงาะ อันนี้เงาะยังหน่วยเขียวๆอยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่ทันได้สุกค่ะ อ้ายชายว่าก็อยากกินอยู่นะคะ อันนี้ม่วงสุกนะคะ แต่ว่าอยากให้เพิ่นเขียวๆ เอ้ย อยากให้เพิ่นหน่วยสุกๆแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ บักเงาะ อ้ายชายก็มักกินบักเงาะอยู่แล้วนะคะ เพิ่นมักกินผลไม้พวกบักเงาะ บักมังคุดจั่งซี้ค่ะทุกคน กับทุเรียนนะคะเนาะ อันนี้ก็พวกบักนาว บักเขือเล่น บักพริกนะคะ 3 ถุง 50 เพิ่นก็เฮ็ดคล้ายๆ คือจั่งอยู่ทางชลบุรีคือกันค่ะทุกคน เพิ่นก็สิเฮ็ดประมาณนี้แหละ แสดงว่าราคาก็ใกล้เคียงกันเด้อค่ะทุกคน ราคาก็ใกล้เคียงกันอยู่เนาะค่ะเนาะ แถวบ้านนอกเฮาก็ของแพงอยู่เด้อค่ะทุกคน อ้ายชายก็เลยว่าเดี๋ยวซื้อบักแตงก่อนว่าซั่นค่ะทุกคน อันนี้บักแตงก็ 3 ถุง 50 นะคะ ถุงหนึ่งก็ถุงละ 20 ก็เลยว่าเอาแค่ถุงหนึ่งพอนะคะ ซื้อไปหลายก็แช่ตู้เย็นก็สิกินบ่ทันอีกค่ะทุกคนนะคะ เฮาก็เลยนี่ล่ะ ซื้อไปถุงเดียวพอนะคะ มื้อนี้น้องภูผามานำเด้อค่ะทุกคน ภูผาได้ตุ๊กตา <laughs> ได้ตุ๊กตาแล้วบ่เอาหยังเลยค่ะทุกคน สิซื้อขนมให้ก็บ่เอานะคะ ตุ๊กตา เพิ่นก็มักเล่นนะคะ บักหุ่งก็แพงค่ะช่วงนี้นะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวพากันปลูกบักหุ่งไว้กินนะคะ นะคะ พวกน้ำปกน้ำปั่นนะคะ น้ำปั่นก็แอบแพงอยู่เด้อค่ะทุกคน แก้วละ 30 นะคะ หรือว่าพวกไอ้อันนั้นก็ 40 50 คือกันค่ะ ก็ถือว่าราคาก็ถือว่าบ่ต่างกันนะคะ กับจากทางชลบุรีนะคะ ก็ถือว่าแพงอยู่เด้เนาะค่ะเนาะ คือจั่งลำไยซื้อน้ำบักพร้าวจั่งซี้ค่ะ แก้วละ 30 บาทจั่งซี้นะคะทุกคน ค่ะ อันนี้ลำไยมาก็สิค่ำๆ แหน่จักหน่อยแล้วค่ะ ก็คือครึ้มๆ นะคะ ประมาณ 5 โมงครึ่งนะคะ ที่ลำไยมา 5 โมงครึ่งแล้วนะคะเนาะ เพิ่นก็ครึ้ม มีช่วงแดดอยู่ช่วงหนึ่งนะคะทุกคน ตอนเช้าก็ฝนตก ช่วงบ่ายก็แดดออกจักหน่อยหนึ่งนะคะ พ่อกับแม่ก็ไปเปิดหน้ายางนะคะ เบิ่งพุ้นนะ แต่ภูผากับอ้ายชาย เฮ้ย ลุงกับหลานค่ะ ลุงกับหลานนี่ย่างติดกันนะคะ หลานก็ติดลุงคักค่ะทุกคนนะคะ อ้ายชายว่าซื้อนะ ซื้อแนวไปฝากพ่อก่อนนะ ว่าซั่นค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นส้มปลาจ่อมนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นปรุงแล้วนะคะ เพิ่นกำลังปรุง เห็นบ่คะ เพิ่นกำลังหั่นตะไคร้ <laughs> หั่นตะไคร้แล้วก็เพิ่นเอิ้นว่าแปงเลยไหมคะ แปงเรียบร้อยแล้วว่าซั่น ก็คือปรุงนั่นแหละค่ะทุกคน แล้วก็ซื้อบักเขือนะคะ อันนี้บักเขือถุงละ 30 บาทนะคะ นี่แหละค่ะ ชาวบ้านเพิ่นก็เอามาขายเนาะค่ะ นี่ลำไยอยากเอามาขายจั่งซี้ไหมคะทุกคน นี่คือสิดีไหมเนาะ คันเฮามีอิหยังที่แบบว่าเฮาปลูกแล้วแม่นบ่ค่ะ ปลูกแล้วเหลือกินเหลือใช้เฮา ตอนแรกเฮาก็ปลูกไว้กินก่อนเนาะค่ะทุกคน พอปลูกไว้กินแล้วถ้ามันเหลือ เฮาก็เอามาขายตามตลาดนัดจั่งซี้ก็ดีเด้เนาะค่ะทุกคน เป็นวิถีอีสานบ้านเฮานะคะเนาะ ขายบักแตงกิ่งนะคะ ลำไยเอิ้นบักแตงกิ่ง <laughs> ที่จริงก็เป็นแตงไทยแหละค่ะทุกคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกของทอดนะคะ แต่ช่วงหน้านี้บักแตงออกหลายเด้อเนาะค่ะ พุ้นน่ะ บักแตง บักแตงล้านไหมคะทุกคน เฮ็ดเมนูหยังดีเนาะบักแตงค่ะทุกคน คิดซอยนะคะ เห็นหลายก็เลยซื้อมาถุงหนึ่งหั้นแหละค่ะ บักแตง นะคะ ขนมนะคะ ต่างๆ มีเนื้อนะคะ พวกเนื้อหมูนะคะ ว่าสิมาซื้ออันส้ม เอ้ย เขาเอิ้นหยังคะน้อ ส้มปลาได้ไหมคะ พ่อเพิ่นเคยมาซื้อ เพิ่น ลำไยก็มาหาเบิ่ง บ่มีค่ะทุกคน บ่มีเลยนะคะ แสดงว่าเพิ่นบ่มานะคะ อันนี้จะเป็นโซนผักค่ะทุกคน พวกผัก พวก อันนี้ก็ผักนะคะเนาะ อันนี้ผักไอ้ไฮโดนะคะ ต้นละ 20 นะคะ อันนี้ลำไยซื้อประจำค่ะทุกคน ผักงามๆ เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าก็ต้องกินผักนะคะ ว่าสิไปเก็บผักบุ้งก็บ่ได้ไปค่ะทุกคน ที่ลำไยอยากไปคืออยากไปเก็บผักบุ้งหั้นล่ะค่ะทุกคน แต่ว่าย่างบ่ฮอดห้วยค่ะทุกคน <laughs> เพิ่นอยู่บักไกลหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่ารถไปบ่ฮอดบ่ถึงหั้นแหมค่ะทุกคน เราต้องย่างเข้าไปอีกลึกๆ หั้นแหมค่ะ พู้นน่ะค่ะทุกคน ผักกันจองมัดใหญ่ๆ ค่ะ ผักกันจองเอามาลวกนะคะเนาะ ลวกไอ้ใส่กับตำ พวกตำมั่วตำซั่วแหมค่ะทุกคน ผักกันจอง ผักบุ้ง บักถั่วนะคะ ก็เป็นผักพื้นบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ผักพื้นบ้านแหน่ ผักตลาดแหน่ ผักตลาดก็สิมีพวกผักคะน้านะคะ กวางตุ้ง ผักบุ้งจั่งซี้นะคะทุกคน มีฮอดผักก้านหญ้าพู้นนะคะทุกคน อ้ายชายเลยว่าเอาผักคะน้านะคะ เอาคะน้าไปมัดหนึ่ง ที่หาไปเฮ็ดผัดซีอิ๊วค่ะทุกคน ค่ะ เฮ็ดผัดซีอิ๊ว ซื้อเส้นมาไว้อยู่ค่ะ ว่าสิเฮ็ดผัดซีอิ๊วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพู้นละตอนว่างๆ อ้ายชายว่าเดี๋ยวสิพาเฮ็ดผัดซีอิ๊วกินค่ะทุกคน ก็เลยได้บักถั่วนะคะ บักถั่วมาไว้ถ้าตำนะคะ อาจสิตำยามมื้อเช้าก็ได้ค่ะทุกคน ตำบักถั่ว บักหุ่งก็แพงเนาะค่ะ บักหุ่งก็บ่ทันได้อยากกินหลายนะคะ อันนั้นไก่ อันนี้ไก่บ้านค่ะทุกคน ค่ะ มาย่างนำกันเนาะค่ะทุกคน ตลาดนัดก็เป็นคนชุมชนแถวนี้นะคะ เพิ่นจะมีหลายหมู่บ้านเด้อค่ะ มาย่างนะคะ หมู่บ้านใกล้เคียงก็มาย่างตลาดนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ถือว่าเป็นตลาดใหญ่อยู่เนาะค่ะเนาะ คันแถวอยู่บ้านนอกเฮานี่ก็ถือว่าตลาดใหญ่เติบค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นโซนเนื้อค่ะ ขายเนื้อ อันนี้ก็จะเป็นอาหารแบบถุงนะคะทุกคน ลำไยเห็นแล้วค่ะ ไอ้ซุปหน่อไม้ค่ะทุกคน ลำไยสิเอาซุปหน่อไม้ อ้ายชายสิเอาหมกเครื่องใน ลำไยเอาซุปหน่อไม้ถุงหนึ่งค่ะ เฮาก็ซื้อไปกินแล้วนะคะมื้อนี้ มื้อนี้ซื้อกินเลยนะคะ เพราะว่า 5 โมงครึ่งแล้วค่ะทุกคน ถ้าหาไปฮอดบ้านแล้ว เดี๋ยวถ้าไปเฮ็ด เดี๋ยวพ่อกับแม่สิหิวข้าวเนาะค่ะ ก็เลยว่าซื้อเป็นถุงไปเลยค่ะ ซื้อกับข้าวเป็นถุงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้เอาหมกหน่อไม้กับ โอ้ แม่น ซุปหน่อไม้ซั้นดอกค่ะ กับหมกเครื่องในนะคะ หมกเครื่องในไก่นะคะ มื้อนั้นก็มาซื้อร้านนี้แหละค่ะทุกคน แต่ว่ามื้อนั้นซื้อหมกปลาไปสองหมกนะคะทุกคน กินก็บ่เบิดค่ะ <laughs> ค่ะ ภูผาก็ย่างตามก้นลุงเพิ่นต้อยๆ ค่ะ ถามว่าเอาขนมอิหยังบ่ บ่เอา บ่เอาอย่างเดียวค่ะ สิซื้ออิหยังให้ก็บ่เอานะคะ บ่กิน บ่อยากกินหยังสักอย่างนะคะ น้องภูผา เพิ่นได้ของเล่นแล้วเพิ่นบ่เอาหยังเลยค่ะทุกคน <laughs> ตอนแรกเพิ่นให้อยากไปเล่นอันนั้นไหมคะทุกคน ไปเล่นอันอิหยังก่อเนาะ บ้านลมนั่นไหมคะ แต่ลำไยย้านหลานไข้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคันไปเล่นแล้วเหงื่อแตกก็สิไข้แตก เดี๋ยวมื้ออื่นสิบ่ได้ไปโรงเรียนค่ะ เพราะว่าหลานจะไข้ เพิ่นไข้บ่อยนะคะ ป่วยบ่อยนะคะ อันนี้บักทุเรียนค่ะทุกคน เพิ่นป่วยบ่อยเนาะ หลานก็ได้ บ่ค่อยแข็งแรง คันไปเล่น เพิ่นมักเล่นน้ำเล่นในนะคะทุกคน นี่ค่ะ มีไส้กรอกนะคะ ค่ะทุกคน ก็เลยพากันได้อันหมูอบค่ะทุกคน เอาหมูอบไปชิ้นหนึ่งนะคะนี่ หมูอบหนึ่งชิ้นนะคะ นี่แหละค่ะทุกคน อาหารเย็น <laughs> อาหารเย็นก็มีประมาณนี้แหละเนาะค่ะเนาะ จักสิซื้ออิหยังค่ะทุกคน มันหลากหลายนะคะ เฮาก็คิดบ่ออกว่าเฮาสิกินอิหยัง คันว่ามาย่างตลาดนัดนี่ คิดบ่ออกเด้อเนาะค่ะเนาะ ว่าสิกินหยังเนาะ ส่วนมากก็สิได้พวกผัก พวกอิหยังน่ะ ซื้อไว้แต่ไปเฮ็ดกินนะคะ อันนี้ค่ะทุกคน เพิ่นว่าเป็นนกกระทานะคะ นกกระทาทอดว่าซั่นค่ะทุกคน หรือว่านกกระทาอบแหมค่ะ นกกระทาอบ ก็บ่เคยกินเนาะค่ะเนาะ บ่กล้ากินค่ะทุกคน <laughs> นกกระทา แต่ว่านกก็ลำไยก็บ่เคยกินเลยค่ะ พวกนกเนาะ บ่กล้ากินเลยค่ะ แต่หนูนี่เคยกินตั้งแต่น้อยๆ พู้นค่ะ หนู นกยังบ่เคยกินนะคะ หนูนี่แต่กี้เพิ่น เฮาก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิขั่วหั้นแหมค่ะทุกคน โอเคเนาะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจกับลำไยค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย